มหาวิทยาลัยพะเยา เล็งเห็นถึงความสำคัญของแหล่งเรียนรู้ควบคู่การศึกษา และตระหนักถึงความสำคัญของการนำเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาสนับสนุนการบริหารจัดการ เพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ จึงได้ก่อตั้งศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษาขึ้น ซึ่งรู้จักกันดีในนามของห้องสมุด ศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษาเริ่มก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เดิมใช้ชื่อว่าห้องสมุด มหาวิทยาลัยนเรศวรพะเยา ด้วยจำนวนผู้ใช้บริการที่เพิ่มมากขึ้น ห้องสมุดจึงได้รับการยกฐานะเป็นศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ในส่วนของอาคารเรียนรวมหลังใหม่ เปิดให้บริการทุกวัน เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ เพื่อให้ผู้รับบริการเกิดความสะดวกสบายและเกิดความพึงพอใจสูงสุด จึงได้นำระบบห้องสมุดอัตโนมัติ อลิส เข้ามาช่วยในการบริหารจัดการระบบสารสนเทศภายใน ให้เกิดประสิทธิภาพ และมีมาตรฐานประกอบด้วยบริการประเภทต่างๆ ดังนี้ บริการยืมคืนทรัพยากรสารสนเทศสำหรับนิสิตและบุคลากรของมหาวิทยาลัย เช่น หนังสือ วารสาร วิทยานิพนธ์ และโสตทัศนวัสดุ เป็นต้น บริการสืบค้นสารสนเทศ โดยนำระบบห้องสมุดอัตโนมัติ อลิส เข้ามาช่วยในการสืบค้น สามารถสืบค้นได้ทุกเวลาและสถานที่ ผ่านระบบอินทราเน็ตของมหาวิทยาลัย ที่ ยู อาร์ แอล ซี แอล เอ็ม ดอท ยู พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สแลช โอ พี เอ ซี บริการตอบคำถามและช่วยค้นคว้า เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ใช้ในเรื่องของการเข้าถึงและการใช้ทรัพยากรสารสนเทศต่างๆให้เกิดประโยชน์ บริการวารสารและหนังสือพิมพ์ ทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ รวมทั้งบริการ ฐานข้อมูล วิทยานิพนธ์ไทย ซึ่งเป็นฐานข้อมูลวิทยานิพนธ์ฉบับเต็มของมหาวิทยาลัยในประเทศ อันเกิดจากความร่วมมือระหว่างห้องสมุดต่างๆทั่วประเทศ ผู้ใช้บริการสามารถสืบค้นข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี แอล เอ็ม ดอท ยู พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือ ยู อาร์ แอล ที ดี ซี ดอท ไทยลิส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ที ดี ซี บริการแนะนำหนังสือใหม่ ซึ่งจัดบริการบริเวณโซนยืม คืน และพื้นที่ให้บริการอ่านหนังสือ บริการฐานข้อมูลออนไลน์ สิบสาม ฐาน ที่สำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษาบอกรับให้สถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศใช้งาน และบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง โดยจัดเครื่องคอมพิวเตอร์ไว้บริการจำนวน ห้าสิบ เครื่อง ศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษา มหาวิทยาลัยพะเยา ยังคงมุ่งมั่นที่จะเป็นหน่วยงานสำคัญในการสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนของคณาจารย์และนิสิต ให้บรรลุจุดมุ่งหมายที่พึงปรารถนา พร้อมให้บริการด้วยความเต็มใจ ภายใต้วิสัยทัศน์ของการเป็นห้องสมุดสถาบันอุดมศึกษาที่มีคุณภาพ ตามมาตรฐานห้องสมุดสถาบันอุดมศึกษาไทย